ควันหลงวันกระเทยผ่านศึกครับ นักข่าวเขาก็ถามพันตำรวจเอกยิ่งยศนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับของสน.ลุมพินี
เออ
นะว่าในพื้นที่มีการค้าบริการหรือไม่ถามแบบปลายเปิดนะเนี่ย
ถามตำรวจเหรอ ถามตำรวจเหรออืม
ใช่ พันตำรวจเอกยิ่งยศครับนี่ตอบว่ายังไม่ทราบครับ ยังไม่ได้รับรายงานในส่วนนี้ครับ อ่ะคุณผู้ชมมีอะไรอยากจะพูด ซึ่งคือไอ้ที่เราเห็นเหตุการณ์เมื่อวันก่อนแล้วทุกคนแม่งรู้รายละเอียดกันหมดอ่ะแล้วก็ออกมาพูดกันหมดแล้วทุกวันเนี้ย
อืม
คือท้ายสุดก็คือตำรวจดูแลพื้นที่เองก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้เพราะยังไม่มีใครรายงานใช่ไหม
อืม ย้ายไหม ย้ายทั้งโรงพักเลยดีกว่า คือเราประเด็นมันเหมือนประชาชนรู้มากกว่าเขาไปเยอะเกินไปอ่ะ
<laughs> เออ
โหในภาวะนี้นี่ตอบอย่างนี้ได้จริงเหรอ
เออ
คือจริงๆหรือว่ามันถึงจุดนี้แล้ววะมันถึงจุดนี้แล้วในฐานะสื่ออะถ้าเกิดวันหนึ่งแบบนักข่าวไปถามว่าตรงบริเวณเนี้ยมีประเด็นเรื่องการขายบริการหรือไม่แล้วเขาบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้แล้วกูมึงแบบกูไม่ได้ถามอย่างนั้น
เออ
กูถามว่ามีไหม
เออ
ก็ยังไม่ได้รับรายงานไม่ใช่ไม่เอารายงานนี่มันมีหรือเปล่า
เออ
คิดว่ามีไหมเนี่ย
เออ
คือแม่งมาถึง
แล้วคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร
แล้วคิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร
ก็เพราะก็เห็นได้ยินกันในคลิปในแบบอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็พูดถึงประเด็นนี้
เออ
การทับที่ทำกินกันน่ะ
เออนั่นแปลว่าสำหรับท่านน่ะต้องรายงานอันนี้เท่านั้นท่านถึงจะรู้ว่ามันมีหรือมันไม่มีแล้วมันจะพีคไหมถ้าเกิดรายงานมาถึงอ่ะจากรายงานที่ได้รับมานะฮะไม่มี
เออ
อย่างนี้ป่ะ
เออ
ก็สบายนะเซ
<laughs>
ก็สบายนะเซประชาชนคนไทยนะเซ
การตอบแบบนี้
เออ
ทั้งที่แบบคนทั้งสังคมเขาก็รู้อ่ะ
ใช่
แล้วคุณตอบแบบนี้
ใช่
คือต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ
เออ
ว่าคุณเนี่ยในบทบาทความรับผิดชอบแบบนี้แล้วคุณตอบแบบนี้เนี่ย
เออ อืม
คือคุณคิดว่าประชาชนเขาจะรู้สึกอย่างไร
ใช่คุณไม่รู้อ่ะ
นี่คือ คุณไม่รู้ได้ยังไง
เหมือนตรงประเด็นเรื่องบ่อนน่ะ
เออ
สอนอในพื้นที่ไม่รู้ว่ามีบ่อนน่ะ
อืม
แต่ว่าชาวบ้านเดินมาแล้วเดินมาเจอผิดบ่อนแล้วต้องไปอีกบ่อนนึงอย่างเงี้ย
ใช่ คือ
แต่คุณไม่รู้อ่ะ
มันแปลว่าคุณไม่ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนี่เพราะเขารู้กันทั้งสังคมอ่ะ
ใช่ เออ